เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driving Empire กันเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมก็อัปเดตแล้วนะครับผมเป็นเวลากี่โมงวะเนี่ย เที่ยงคืน สี่สิบสี่ นาทีครับผม <laughs> What the fuck นะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมผมเรามาจุดพลุพร้อมกันดีกว่าครับผมอ่า เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครกด Subscribe แล้วให้เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ของผมแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดครับผมเรียบร้อยครับเออมาผมนี่ก็คือการอัปเดตที่เล็กนิดเดียวเองนะครับผมก็คือมีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะอ๋อนี่เออ Senna นะครับมี McLaren Senna นะครับผมซึ่งเป็นตัว Limited Edition นะครับและมันจะมาขายในอีก สิบสี่ นาทีครับผมต้องรอเหรอ <laughs> ผมนึกว่ามันมาขายแล้ว What the fuck ทุกคนผมนึกว่ามาขายแล้ว สิบสี่ นาทีไม่เป็นไรนะถ้าคืนนี้ก็รอได้อยู่นะทุกคนเออเพื่อความรวดเร็วนะครับผมช่องแรกในประเทศไทยแน่นอน <laughs> โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะทุกคนช่องแรกในประเทศไทยแล้วเราจะเป็นโนหนึ่งเกมรถกันนะครับผม โอเครอเลยครับจับตาตั้งหน้าตั้งตารอครับผมดูที่ on sale อ่ะเดี๋ยวอย่าอย่าบอกนะว่า มันจะมาแบบ Robux หรือเปล่า แต่ว่าผมเห็นที่มันเด้งอัปเดตมาทุกคนมันมันบอกว่าราคาประมาณสามล้านนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลเท็จหรือข้อมูลจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม เออนี่นะครับผมนี่เห็นไหมสามล้านอ่ะเดี๋ยวซื้อได้เลยไม่ใช่สิบสี่นาทีเฮ้ยกล้องผมมืดไปบ้าทุกคนเดี๋ยวผมเอออย่างงี้อย่างงี้ก็สว่างจ้าเกินผมหันไฟไปทางนู้นดิแล้วผมเออแป๊บนึงนะเออนี่เราสดๆเลยได้เนาะได้เนาะโอเคหันไปอีกหันไปอีก <laughs> โอเคเอาอย่างงี้แหละเอาอย่างงี้แหละ นี่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่เออมันอาจจะซื้อได้เลยนะไอ้ยังครับทุกคนเนี่ยมันบอกอีกสิบสามนาทีครับผมเออก็ยังว่ะแต่ว่าทำไมตรงนั้นมันเด้งให้ซื้อได้เลยหรือว่าเราจะซื้อกันเลยทุกคน <laughs> ผมจะลองกดซื้อดูแล้วผมเออเราลื้อด้วยแล้วเราดื้อด้วยอ่ะอ่ะยัง <laughs> ยังนะครับแต่ว่าถ้ามันมาขายก็คือราคาสามล้านนะครับผมอ่างั้นเรารอแล้วกันนะครับผมเออเรารอหน่อยดีกว่านะครับสิบสามนาทีเองอ่าเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมมีแล้วใช่ไหมวะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเออคันนี้เนี่ยผมว่าผมน่าจะมีอยู่แล้วนะครับเออเรามาพูดคุยกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ที วี อาร์ อ่าคันนี้คันนี้ใช่ใช่โอเคโอเคเรามีแล้วนะครับผมโอเคผมขอรอไปก่อนดีกว่าครับผมอีกสิบนาทีนะสิบสองนาทีเรามาซื้อกันนะครับผม ดูซิว่าเราจะได้ number เท่าไหร่นะครับเออเฮ้ยเฮ้ยเราจะมากดแบบเอ้ยเราจะมากดแบบพร้อมๆกันเลยนะครับเฮ้ยถ้ามันถึงขนาดนี้เราอาจจะเป็นคนแรกในประเทศไทยอะไรอย่างงี้อ่าเออคือคือเอาเวอร์ คือเอาเวอร์ทุกคนเออดูที่ว่าเราจะเป็นแบบคนแรกในประเทศไทยได้หรือเปล่านะครับผมเออไม่หลับไม่นอนนะครับมารอเกมอัปเดตนะครับทุกคนมารอเต็มเลยนะโอเคขออนุญาตรอก่อนนะครับสิบนาทีเดี๋ยวไปขับรถเล่นก่อนนะครับเออโอเคทุกคนตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีสี่สิบสามวินาทีนะครับผมนี่นี่แล้วเราจะรอกดไปนะครับผมตอนนี้ number ก็ serial number เนี่ยศูนย์อยู่เลยนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่เปิดขายเออนะครับผมเฮ้ยคันนี้แปดแสนเหรอโคตรแพงโอ้โคตรแพงคันนี้บอกเลยนะครับผมเอานี่เข้ามาดูคือเราชิลก่อนเราชิลอยู่นะครับอ๋อเป็น Driving Empire Edition ด้วยปะใช่ไหมโอ้คันนี้แปดแสนนะฮะไม่ดีเลยนะครับผมเออไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับอันเนี้ยอ้าวส่วนอันนี้เนี่ยโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สามห้าศูนย์ แซด นะครับผมชุดแต่งเบิ่มๆนะครับที่เราได้ลงคลิปไปแล้วเนี่ยโอ้โหคนเป็นเจ้าของ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด คนแสดงว่าคนมีเงินก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโหตั้งแต่อัปเดตคันนี้มาที่ปากานี่มานะครับรถ limited มันก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม มันไม่ได้เอาออกอ่ะมันมันแบบยังอยู่ในตรงเนี้ยเออแล้วก็เนี่ยเกือบปีแล้วนะครับผมพาคานี่ไวล่าเทมเพสตาเนี่ยนะครับเกือบปีแล้วทุกคนโอเคใกล้แล้วศูนย์ศูนย์ใกล้แล้วสิบแปดได้เลขหน่วยก็ดีนะแต่ว่าผมว่าคนมารอกดเยอะนะครับทุกคนเราอาจจะได้เลขยากอยู่อะเพราะว่าเรา ping นะห้าสี่สามสองหนึ่งกดครับผมกดกดกดเฮ้ยสามล้านซื้อ ซื้อยังอะซื้อแล้ว number อะไรโอ้โหหนึ่งหนึ่งสี่แปดโอ้โหอันนี้คือแบบสุดแล้วแสดงว่าคนคนรอกดเนี่ยเยอะมากนะครับผมเออของเราเนี่ยมัน ping เว้ยทุกคนผมว่าถ้ามากดแบบรับตรงเนี้ยมันมันน่าจะไวกว่านะเออแต่ว่าผมไปรอตรงนู้นน่ะ <laughs> โอเคมีเวลาให้ซื้อเนี่ยสิบสามวันนะครับผมเกือบสิบสี่วันก็ตีไปสองอาทิตย์นะครับโอ้โหโชว์คือโชว์จัดเลยอะทุกคนนะครับผม คือโชว์จัดโอ้โห Mclaren เนี่ยเราก็สู้ตายนะเพราะว่าในรถในในเนี้ยเราแทบจะมีหมดเลยโอ้โหคนนี้ได้สองร้อยนะครับผมโอ้โหมาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิโอ้โหอย่างเยอะทุกคนเออพูดถึงนี่เราลืมดูสเปคกันเลยทีเดียวนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยจอดจอดจอดถ่ายรูป จอดถ่ายรูปดิ จอดถ่ายรูปดิจอดถ่ายรูปเลยจังหวะนี้นะครับจอดถ่ายรูปดิรออะไรล่ะครับเออโหแต่ว่า number เราเนี่ยไม่สวยเลยครับผมเออมัน ping ด้วยเห็นป่ะผมผมกดซื้อปุ๊บอ่ะมันมันรออีกนานเลยอ่ะกว่ามันจะได้นะครับผมเออมาดิครับก็ก็ limited อะครับผมขอถ่ายปกงี้เลยแล้วกันเฟี้ยวดินะโอเคเดี๋ยวค่อยไปตัดพวกคนออกแล้วกันเนาะนะครับผมโอเคประมาณนี้รูปปกนะครับผมไม่รู้ว่าจะดึงดูดใครได้หรือเปล่านะครับ <laughs> เกมขออนุญาตเข้าไปดูเลขสเปคกันหน่อยดีกว่านะครับผมสำหรับ McLaren Senna คันนี้นะครับโอเคผมเปิดกล้องกลับมาก่อนนะครับเมื่อกี้ปิดไปเพื่อถ่ายรูปนะครับ Limited นะครับผม โอเค ราคาเนี่ยสามล้านเท่านั้นเองครับผม ก็ top speed สามสี่ห้านะครับ handling ห้าหกนะครับผม ก็ไม่ได้เป็นรถที่แรงมากนะครับผม แล้วก็อัตราเร่งอะไรเนี่ย คืออยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าธรรมดาเลยอะนะครับ ธรรมดาจัดเลยนะฮะ โอเค อ๋อ ตอนที่มันมีรถ limited มาทุกคนก็จะมีปฏิกิริยากันอย่างนี้นะผม ก็คือมารอกดกันนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยได้มารอกดเนี่ย รู้สึกเป็นคันที่สองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะผมคันแรกเป็นรถอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ นานมากแล้วอ่ะทุกคน โอเคนี่ครับผมก็อัตราเร่งเนี่ยประมาณนี้อืดๆนะ ผมมองว่ามันอืดๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูดูดีกว่าว่าเปิดประตูอะไรยังไงอ่าเปิดได้นอนแล้วผมเหมือน Senna ปกติเลยนะครับ โอเคเรามาแต่งกันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็เรามาดูกันว่าเลขสเปคมันหลังแต่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับโอ้โหสองแสนชิปหายแล้วไง ผมว่าค่าแต่งเป็นล้าน <laughs> What the fuck ค่าแต่งเป็นล้านทุกคน เชื่อผมเชื่อผม เพราะว่าแค่อินแค่จะ install มันก็ก็หลายเป็นแสนแล้วนะ โอเคยางนะครับ ดูดิแสนหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาแต่งอีกเนี่ยเป็นแสนอีกอะโอ้โหจากประมาณเท่าไหร่วะยี่สิบสามล้านปะเหลือแค่นี้แล้ว install หมื่นสี่เนี่ยก็เป็นแสนนะ เนี่ยอาหาเจนแสนห้าเมื่อกี้ก็สามแสนกว่าแล้วในตัวนะครับ โอเคใส่ออลวิดอีกแสนเก้าแต่งโคตรแพงเลย พอเป็นรถแบบพวกพวกเนี้ย hypercar โคตรแพงนะค่าแต่งอะโอเคโอ้แต่งเลยไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยเราก็จะไม่แต่งอยู่แล้วเนาะหูแต่ว่าเอ้ยก็น่าแต่งเหมือนกันนะสีอะ <laughs> เพราะว่ามันแต่งได้ได้เยอะนะครับ เออดูดิ มันมีทั้งสีหลักสีรองแล้วก็สีแบบอะไรนะ สีสติกเกอร์ตรงเนี้ยก็สวยดีนะ เป็นอะไรที่สวยดีนะครับผม เออ แต่ว่าประเด็นเนี่ยเราจะเอาสีอะไรดีวะทุกคน <laughs> เออ มันแต่งเปลี่ยนได้หมดเลยนี่หว่า โอ้โห ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ทุกคน เปลี่ยนได้หมดนะครับเฟี้ยวเลย แต่แต่ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรให้มันสวยวะนะครับ สีม่วงเหรอ เออผมลองแบบเป็นสีแดงด้วยเพราะว่าใน Driving Empire ผมไม่ค่อยได้ได้แบบเออใช้สีแดงเลยนะครับ สีแดงนี้เลยแล้วกันนี่ สดสดปะเรียกได้ว่าสดๆเลยนะครับผม อ่า อันนี้ได้บอกเข้าบอกก็ก็ใช้ได้อยู่นะทุกคน เออเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ หรือว่าจะเอาแบบเป็น Ember Ember Orange นะครับผมสีส้มนะฮะผมว่าแดงตัดกับส้มก็สวยเหมือนกันนะครับผมลองดูสี Standard เอ้ย ไม่ใช่ดิโอนะผมมา เอ็ม เอส โอ เลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ เป็น Volcano Red นะครับผม Volcano Volcano โอเค ต่อมา เฮ้ย เหมือนประเทศไทยเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ผมจิ้มมามั่วๆนะ ก็เอาเลยแล้วกัน <laughs> ไทยแลนด์อ่ะ เออ คือเราไทยแลนด์ทุกคน เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเฉยอ่ะ เฟี้ยวเฉย โอเค ได้เลยอ่ะ แล้วก็ล้อนะครับ ล้อขอดึงดำหน่อย ขอดึงให้มันดุสักหน่อยนึงอ่ะ เพราะว่าอยากให้มันดุมากกว่านี้นะครับผม โอเค ข้างในเนี่ยเป็น Alcantara นะครับ สีอะไรดีวะ สีแดง สีแดงไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้เข้ากับสีตัวนอกรถนะครับผม โอเค ป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนเราเป็นอลาบามาเหมือนเดิมนะครับผม อ่า เสร็จเรียบร้อยในการแต่งคาลิปเปอร์ คลิปเปอร์อะผมขอดูสักนิดนึงดีกว่า ปึ๊บถ้าเป็นสีน้ำเงินก็ก็โอเคนะเข้ากับลายดีเอาเลยแล้วกันไม่เลือกเยอะนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้เพราะว่า performance เราก็แต่งครบแล้วนะครับผมนี่ โอ้ล้อเงาเกินนะครับผมขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนนะครับมันเงาเกินไปเนี่ย reflect ลงโอเคประมาณนี้เยอะดุขึ้นเยอะดุขึ้นเยอะบอกเลยเออ นี่มาแล้วนะครับผมโอ้โหเราก็อยู่ตรงด่าน drag พอดีเลยนะโอ้โหดุจัด โคตรดุนะครับไฮไลท์ไฮแรงครับผมแรงออฟเดอะสมายนะครับผมโอเคมาปุ๊บ อ่าโอเคมาอันนี้ผมมาอัดใหม่อีกรอบนึงแล้วผมเพราะว่า ไอ้ <laughs> ไอ้ฟุตที่แล้วอ่ะมันเสียงดังเกินนะเออเสียงเกมคือดังจัดเลยเพราะว่าผมลืมดูว่าเส้นเสียงมันขนาดไหนไงทุกคน <laughs> อยู่ดีมันก็แบบเพี้ยนอ่ะโอเค drag ห้าจุดห้า วินาทีนะครับผมเราจะไปแบบรวดเร็วเพราะว่า จากที่ผมตัดคลิปดูอ่ะเออมันคลิปมันยาวแล้วทุกคนเพราะว่าเราเสียเวลาไปกับการ <laughs> จะมานั่งกดมันเนี่ยนานอยู่นะผมโอเคดัน drag ห้าจุดห้า วินาทีนะครับผมต่อมาครับด่านไฮเวย์ผมนี่มากดโซโล่ไปเลยนะครับโอ้โหมีบูกติเวลอนเถื่อน <laughs> สีม่วงนะครับผมเวลอนเถื่อนดูซิเป็นยังไงโอ้โหพอ Driving Empire มาทำโมเดลนี่ ไม่ได้เลยนะครับทุกคนโอเคมาผมจะเล่นแบบว่าเหมือนรอบที่แล้วเลยนะที่ผมได้ทำการตัดออกไปนะครับผม <laughs> นี่ก็คือถังที่สองเนี่ยครึ่งหนึ่งเราก็จะกดนะครับผมนี่ประมาณนี้อ่าจะทำให้เร็วกว่านะครับผมอ่าไม่รู้ว่ายังใช้เทคนิคนี้กันอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมใช้นะครับใช้มาตั้งนานแล้วนะครับผมเออแบบหลายปีแล้วนะ หลังจากที่ มีคนบอกมาผมก็ใช้ตลอดเลยนะครับผมนี่ไปครับผมจะเข้าเส้นชัยแล้วเห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว ผมมันอัปเดตเลี้ยวเลี้ยวยากขึ้นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูอีกด่านหนึ่งด้วยครับผมก็เป็นด่านที่ปั๊มเงินนะสามสิบวินาทีนะผมโอเคเท่ากับตาเดิมเลยนะครับโอเคด่านต่อมาแล้วผมไปกันอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วตอนปิดคลิปเนี่ยเราจะตัดไปที่ฟุตเดิมนะเออโหจริงๆก็อาจจะเป็นรถที่ใช้งานจริงๆได้นะครับผมเออเนี่ยเดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับผมว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่รถโชว์นะครับผมมันอาจจะใช้แข่งจริงๆได้ด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่า ระยะเบรกมันก็ใช้ได้พอสมควรเลยนะครับผมอ่าดูซิอ๋อเออเบรกดีเบรกดีนะครับถือว่าเบรกดีนะครับผมเออสมราคานะครับสามล้านนะครับผมถือว่าแพงนะสำหรับคนที่เริ่มฟาร์มเงินนะครับผมโอเคตรงนี้เราพลาดไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรช่างมันถือว่าเป็นพลาดเล็กๆน้อยๆโอเคเนี่ยเบรกใช้ได้อยู่แต่ว่าการเลี้ยวเนี่ยตึงๆนะครับผมการเลี้ยวตึงๆหมายถึงเลี้ยวยากนะ เลี้ยวไม่ค่อยได้แบบเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าค่าเลี้ยวมันน้อยนะครับผมห้าสิบกว่าเองใช่ไหมเออแต่งเต็มก็ ยังไม่ถึง หกสิบ เลยมั้งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปดูให้นิดนึงนะครับโอเค เข้าไปที่ สี่สิบห้า วินาทีเหรอ โอเค สี่สิบห้าจุดเก้า ครับผมดูดิสเปคว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่า performance อ่า handling หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้นะฮะในเรื่องของสเปคหลังแต่งเสร็จแล้วนะครับผมเออโอเคเราตัดไปปิดคลิปกันดีกว่าครับผมเฟี้ยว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 อ่า เดี๋ยวผมรีบตัดแล้วก็รีบลงให้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอ้ยไม่ต้องแชร์ครับผมไม่ต้องแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้ผมมาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับผมมีหลายสีหลายสไตล์แล้วผมและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. I'm such a